สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ นี่วันนี้ <laughs> น้องสุพจน์เราเป็นไรครับ น้องสุพจน์ เอา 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 ดึงหางเล่นแล้ว เอา ทำไรวัยรุ่น <laughs> นี่ นี่ดูครับ นี่ อาการเช้าๆก็จะประมาณนี้ครับนี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีหน้าหนาวครับนี่ ลมหนาวมาเยือนแล้วครับตอนนี้ ตื่นเช้ามาอากาศอยู่ที่ 19 องศานะครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ ชอบโยนดิน จะโยนดินใส่เราไหมนี่ เออ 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 โยนดินไปใส่ยายทำไม นักเลงจริงๆ เดี๋ยวเขาก็โยนกลับ เอ้ย เอ้ย นี่ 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 <laughs> เดี๋ยวเขาจะโยนใส่เราไหมครับ เดี๋ยวเราต้องรอนี้ครับตอนนี้ เอ้ย เอ้ย เช้าๆก็จะคึกนิดนึงนะครับ เนี่ย ตอนนี้พี่ควาญก็ไปตัดหญ้าอยู่นะครับ ดูอาการเช้าๆ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ดูนะครับ นิ่งอะ นิ่งอะ นิ่งแล้ว เอ้ย เอ้ย นี่ นี่ <laughs> เออ ดู ดู โยนดินใส่สังกะสีอีกแล้ว โยนดินใส่หลังคาอีกแล้ว นี่ นี่ เดี๋ยวคุณยายเขาโยนสวนกลับ ดูครับ <laughs> เออ เอา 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 เป็นอะไร มันเป็นอะไร เอา <laughs> นี่ ไม่รู้ว่าคึกอะไรนะครับตอนเช้านี่ เอ้ย เอา ดู เตะ เตะ มีการเตะงวงใส่เราด้วยนะครับ ฮะ ไม่เนาะ <laughs> มาครับ มาแล้วครับ ต้นหนึ่งครับ มาแล้วครับ เฮ้ย ขี้ด้วย เจาะ นักเลงจริงๆ เดี๋ยวให้ลีโอจัดการเลย ครับ ครับ โยนมาอีกแล้ว โยนมาอีกแล้ว เออ <laughs> หาเรื่องเก่งจริงครับ เอ้ย ตอนนี้ เงียบ ไม่โดน ยั่วจริงๆครับ ยั่วจริงๆครับ น้องสุพจน์นี่ ยั่วจริงๆครับ ดูครับ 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 ดู โอ้โห อี ดินเต็มหลังคาแล้ว มับ <laughs> นี่ เอ๊ะ เอา เอา นี่ก็เป็นข้าวน้ำท่วมครับนี่ ก็จะดำๆ นิดนึง ข้าวน้ำท่วมครับ น้องเขานี่ก็เกี่ยวมาไว้พอได้กินนะครับผม ฮึบ โอ้ โอ้ อย่ามีหินตกมาใส่หัวก็พอ เอา เตะเลย เตะแรงๆ เตะแรงๆ เลย เออ สงสัยจะโยนปุ๋ยไปใส่สวน มับ เฮ้ย โอ้ งานศพก็จะมาให้คุณยายนะครับ อะไร ชี้อะไร ชี้ใส่สุพจน์บ่ ต้องไปชี้มันหรอก มันดื้อ ต้องไปเล่นกับมันนะ ต้องไปเล่นกับมัน มันดื้อ เนี่ยมีการชี้งวงไปหาน้องสุพจน์ด้วยนะครับ ดู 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 นี่ ดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ เอ๊ะ ดื้อครับ ดื้อแบบไม่มีคำบรรยาย <laughs> ยายบอกว่ารับไม่ได้นะครับยาย ดื้อเกินไปครับ คือเขาอยู่แบบนิ่งๆ ครับ กินแบบสบายๆ ครับ นิ่งๆ กลับมาดูที่น้องสุพจน์นะครับ เอ้ย เหมือนคำสิเว้า <laughs> นี่เป็นท้องฟ้า เวลาประมาณกี่โมงเนาะ นี่ก็ประมาณ 7 โมงแล้วครับนี่ เฮ้ย แดดไม่ออก เอา เอา ทำอะไร เอา รั่ว ว่าวะ ยังไงก็เอาคลิปสั้นๆ มาฝากนะครับผม ในสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม โอ้ มืด ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องสุพจน์และเพจน้องสุพจน์ของเราด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ